สวัสดีครับ สวัสดี FC แฟนคลับนะครับ มาพบพ้อกับบ่าวโทนครับ มื้อนี้พามาชมบรรยากาศท้องไฮ่ท้องนานะครับ นี่ครับพี่น้อง ข้าวท่งนี้คือ เป็นท่งที่บ่าวโทนลงทุนนะครับ ซื้อพันธุ์ข้าวมาใหม่นะครับ เป็นพันธุ์ข้าวที่ได้มาตรฐาน ส่วนลงนี่ก็เป็นพันธุ์ข้าวที่เป็นข้าวของปีที่แล้วนะครับ ข้าวปีที่แล้วที่บ่าวโทนบ่ใส่เพราะว่ามันมีข้าวแกมหลายนะครับ ข้าวผสม แต่ตัวนี้คือเป็นมะลิ 100% นะครับเนี่ย ความแตกต่างก็คือว่าต้นข้าวเนี่ย ต้นข้าวครับ จะลำใหญ่นะครับ ตัวนี้จะลำน้อยกว่านะครับเนี่ย ใบ ตัวนี้จะเขียวแต่ก็ดีนะครับ ความแตกต่างนะครับ คือใส่ปุ๋ยนะครับ ใส่ปุ๋ยรับรวงช่วง 2 อาทิตย์ที่แล้วนะครับ เป็นช่วงที่น้ำน้อยๆ หลังจากที่ใส่ปุ๋ยแล้วกะฝนตกอยู่ทุกมื้อนะครับ แต่ว่าก็บ่ได้ตกขนาดที่ว่าน้ำสิไหลหนีนะครับ พอต้นข้าวได้กินปุ๋ยเต็มที่แล้วบัดเนี่ย ทั้งฝนตกใส่แล้วก็น้ำห้วย น้ำห้วยจะหนุนนะครับ น้ำห้วยนี่จะถัดจากอันนี้ไปประมาณ 2 กันนานะครับ พอน้ำห้วยหนุนปุ๊บ มันก็จะเข้ามาตามท่อนะครับ แล้วก็จะมานี่ พอมานี่แล้วก็จะข้ามมานี่นะครับ เนี่ย นี่ครับพี่น้อง ท่วมกันแทเลยนะครับ กันแทนี่ กันแทสูงเลยนะครับนี่ แต่ว่าข้าวเฮานี่ก็ถือว่า ถ้าแม่นลงไปตอนนี้ก็เพียงคอนะครับ ต้องบอกว่าข้าวเพียงคอเลยนะครับ นี่ น้ำมันก็จะไปตามท่อนะครับ นี่ ท่อน้ำจะอยู่นี่นะครับ นี่ จะทะลุมาฝั่งนี้นะครับ แต่ตอนนี้คือน้ำมันสูงแฮงนะครับ แล้วบัดนี้มันก็จะไปข้ามทางหม่องหั้นนะครับ ลอดใต้ทางจะมีท่อใหญ่นะครับ ลงไปฝั่งพุ้น ไหลจากฝั่งนี้ไปฝั่งพุ้นเลยนะครับ ลงไปพุ้นเลย คือข้าวเฮามันได้ปุ๋ยแล้วนะครับ ถ้าแม่นน้ำมาเร็วกว่านี้นะครับ อาจสิเอาน้ำปุ๋ยเฮาหนีไปได้นะครับ นี่ สวนกันแทนี่ก็ถือว่าเป็นกันแทใหญ่นะครับ บ่มีปัญหานะครับ นี่ พี่น้องเบิ่ง ฝั่งนี้เนี่ย น้ำสูงกว่าฝั่งนี้อีกนะครับ เพราะว่าน้ำห้วยจะดันมาทางนี้นะครับ ดันมาทางนี้นำนะครับ คันแทกว้างนะครับ เป็นคันแทแดนนะครับ นี่ สำหรับนี่หม่องนี้มีโอกาสสิขาดหากันได้นะครับ สำหรับมื้อนี้ มื้อวานนะครับ มื้อนี้ก็เป็นสารทของทางเขมรเพิ่นนะครับ หรือว่าเป็นงาน ถ้าเว้าตามประเพณีเพิ่นก็เอิ้นว่าแซนโดนตานะครับ แซนโดนตา ปลา ปลามานำน้ำนะครับ มาเสียลองเอาเบ็ดมาปักเบิ่งว่าจะได้มีตัวบ่ เพราะว่าถ้าแม่นไต่ตอนนี้ก็บ่เห็นนะครับ เพราะว่าน้ำลึก ส่องบ่สอดนะครับ แต่ก็น้ำขุ่นนะครับ น้ำมาใหม่ค่อนข้างจะขุ่นนะครับ นี่ นี่หม่องหนึ่งนะครับ ที่มีท่อ นี่ น้ำจากนี่ไหลมาพี้นะครับ แล้วก็ไปพุ้นนะครับ ว่ามันบ่แม่นท่อดอกนี่ เบิ่งทรงแล้วนี่ มันน่าจะเป็นฮูกะปูนะครับ นี่ หม่องนี้ก็สอด หม่องนี้ก็สอด ท่วมครับ นี่ ฮูหนูพี่น้อง เนี่ย นี่ โอ้ย โอ้ย อยู่บ่น้อนี่ บ่แม่นสิขาดซะบ่พี่น้อง นี่ครับ อันนี้พ่อเฒ่าลาวปลูกไว้ครับ เป็นข้าวโพดนะครับ นี่กำลังออกฝัก หม่องนี้ก็สอดครับ <laughs> หม่องนี้ก็สอด ฮูหนูครับ เพราะว่าตอนเกี่ยวข้าวออก คันแทนี่เป็นฮูหนูหลายนะครับ นี่ครับ กำลังติดฝักนะครับ สำหรับข้าวโพด ต้นละฝักสองฝัก นะ บ่ฮู้ว่าเพิ่นปลูกไว้กินหรือว่าปลูกไว้เอาแนวนะครับ เกี่ยวข้าวออกเพิ่นก็สิปลูกข้าวโพดนะครับ ปาด ปลา ตัวบักใหญ่หนึ่งพี่น้อง บ่ต้องย้านคันแทเฮาขาดไปหาเพิ่นนะครับ เพราะว่าน้ำฝั่งเพิ่นนั่นหลายกว่าน้ำฝั่งเฮานะครับ มีแต่คันแทเพิ่นสิขาดมาหาเฮา โอ้ ไปแล้ว บรรยากาศมื้อนี้แหม เป็นตาได้ขายของตลาดนัดบ่ล่ะ นี่ครับ น้ำหลายครับ ข้าวโพดกำลังออกฝักเลยพี่น้อง เนี่ยครับ บรรยากาศท่งไฮ่ท่งนานะครับ นาติดบ้านครับ ข้าวก็ถือว่างามซุปีนะครับ 7 ไร่ 7 ไร่ก็ได้ปีละ 5 ตันนะครับ นา 7 ไร่ก็สิอยู่ประมาณปีละ 5 ตันนะครับ ถ้าเบิ่งปีนี้ว่าสิได้ส่ำปีกายบ่นะครับ เพราะว่าปีกายได้สองอุ้มนะครับ อุ้มรถใหญ่นะครับ อุ้มละ 2 ตันเคิ่ง เผือก ตัวนี้จะเป็นบาดาลโซลาร์เซลล์นะครับ น้ำบาดาลโซลาร์เซลล์ นี่สอด สอดว่าแม่นเกือบ 10 ฮูครับ ฮูหนู บรรยากาศครับพี่น้อง แดดแยงตาครับ บ่แม่นแดดดอก แสงแยงตานะครับ เสียงนกเสียงกาครับ เพราะว่าฝั่งนี้อยู่นี่จะมีสวนปาล์มนะครับ ติด นี่สวนปาล์ม ป่าหย่อมๆ นะครับพี่น้อง ถ้าแม่นเข้าไปก็อาจสิพ้อเห็ดนะครับ แต่ว่าบ่กล้าเข้านะครับ มันฮก เดี๋ยวสิลองหาเบ็ดมาปักเบิ่งครับ ขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้อง ฝากกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์นะครับ ฝากเบิ่งโฆษณาเป็นกำลังแรงใจนี่เด้อครับ สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเอาไว้ส่ำนี้ซะก่อน เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้อง สวัสดีครับ